ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุผู้สุคนนะครับผมเมื่อนี้กะ สิพาพี่น้องมาถ่ายงานคือเก่าอยู่ขอนแก่นนะครับผมอยู่แถวแถวแว้งน้อยนี่แหละนะครับผมมื่อนี้รถแห่เอกชัยมิวสิคธนพลซาวด์คือเก่านะผมตอนนี้เขาก็เดินทางมาฮอดปั๊มน้ำมันแล้วใกล้สิฮอดบ้านงานแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศบ้านงาน มาพอรถแห่พอดีพี่น้องมื่อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศรวมๆนะครับผมไปเอา พอกันกับ
ไปอีกแล้ว
รถแห่พอดีนะครับผมแม่นครับเอา
ได้อีกแล้ว อยากเห็นตากล้องเหมือนตอน
พอกันกับรถแห่พอดีแม่นบ่มื้อนี้
อยากเห็นหน้าตากล้องเหมือนตอนน้องผู้ถือแบบ
เดี๋ยวค่อยเบิ่ง
โอ้
ตอน
เต้นไปอ่ะ
อันนี้อยู่ไสนี่เฮาอยู่ไส
อยู่ปตท.บ้านไทยครับกำลังเติมน้ำมันเมื่อนี้ จันตาแล้วมาที่เติมน้ำมัน20,000นะท่านวะ
เอออากาว่าแล้วงานเดือนนี้เล่นเนาะ
เลื่อนไปเที่ยวพัทยาต่อ
โอ้
หุ่นไปอยู่หุ่นครับแต่ว่าขั้นยางไปเบิ่งก็จะขอไปไกลอะไรเด้อ
เฮามาแบบบ่ได้นัดหมายได้มื้อนี้แม่นบ่
มันสิแตกมันสิแตก
เฮามาแบบบ่ได้นัดหมาย
ครับ เข้าไปต่อ
โซเฟอร์เฮากำลังย่างไปเซเว่น
ที่ยังก็จะ ไม่ยังก็ต่อแท้
ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดบ้านเจ้าภาพคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพแล้วนะครับผมแต่ว่า บ่ได้เล่นตรงนี้นะเพิ่นว่าไปเล่น อยู่ข้างในพูดนะผมงานนี้เป็นงานใหญ่ปีที่แล้วนี่เป็น ปีที่แล้วเป็นไทยรถแห่เนาะมาเล่นปีนี้เอกชัยได้มาเล่นนะผมเจ้าภาพบ้านนี้นี่คักเลยอันใดก็ เอาให้ได้น้ำเนี่ยสันนี้
ไอ้ลิขสิทธิ์ด้วยครับ
ลิขสิทธิ์เพลงใดครับ
เป็นลิขสิทธิ์นะครับบ่มีลิขสิทธิ์เพลงลิขสิทธิ์รถนะ
ลิขสิทธิ์รถโอ้อย่าเฮ็ดบาปผมหลายผมบ่มีคลิปลงน้ำเขาแม่ให้ผมลงน้ำเขาเนี่ยเถอะเว้ย
รถ
นี่นะครับตอนนี้ ยังบ่ตื่นเลยนักร้องผมยังบ่ตื่น เมาเด้
เว้าไปเนาะ
น้องบ่กินเหล้าได้ล่ะบ่กินเลยแม่นบ่บ่กินเหล้าเลย บ่กินเหล้าคือเสียวะ แก้ว เอา พ่อมื้อคืนกินเบิดจักจุมื้อคืนนี่
โอ้เวลาอยู่
โอ้อันนี้เป็นหม่องลี่แม่นบ่
มองลี่มองลี่
หม่องโอ้นี่ครับ ดนตรีคุณภาพนะผมภายในรถพี่น้องอาจสิบ่เคยเห็นนะครับ เครื่องข้างในของรถนะครับผมพุ่น ติดแอร์ให้พร้อมโอ้ อันนี้เอาง่ายๆก็ซ้ำ ห้องนอนราคาไอ้อิหยังก็รีสอร์ทราคาล้านเนาะพ่อ รีสอร์ทราคาล้านนะครับผมบรรยากาศดี ฟุกพิรุธได้นอนเนาะ นี่ นักร้องก็งามนะผมนักร้องงามแฮง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องไหนคะนี่
อันนี้ช่อง LD ครับผมบ่มีหมอลำ เบิ่งน้ำเขาดอกมีแต่หมอลำสดๆนี่นะครับ
ก็จะฟื้นแข้งเรือ ก็มีล่ะ
เอาสักอย่าง
บ่จางเนาะ
โอ้มาจ
บ่ใจทิพย์เนาะ
<laughs> างได้หน่อยพูด20 บาทได้เนี่ยครับผม
ไงผมว่าไปเอาสถานที่ถ่าเลยก็ได้พะนะ
โอ้
เดี๋ยวเพราะมันเขาทั้งนี้เพราะอะไรมันค้าสายไฟเดี๋ยวผมสีน้ำทางไปพี่โค้งเขาทั้งคุณนะเดี๋ยวมันเจ้าแล้วก็
ครับผม
พอดีแล้วไม่จะได้เอาของคืน
ครับครับครับไป
ครับผมเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปต่อนะครับผม
เจ้าขี่มอเตอร์ไซค์น้ำหนาคนออกรถก็ได้ ก็ไปยังเดี๋ยวผมไม่ได้มาเพิ่งทางก็ได้
อะไรครับ มาอย่างเนี่ย
ฮะ
มาอย่างเขาไล่กลับเหรอ
เอาแต่
เขาไล่กลับไป
อีหลีนะ
ไล่กลับไปตั้งของ
เอา เลยครับอีหลีบ่ได้ว่าไกลได้เนี่ย
ไปครับผมเดินทางต่อครับพี่เต้สวัสดีครับ มือกีตาร์กับมือคีย์บอร์ดคนเดียวกันนะผม
ครับผม
ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือบลอนะครับผมบลอสำตะกล่อง อันนั้นเรารออยู่แล้ว พี่น้องตอนนี้ครับรถแห่ของเฮากะ
ลงทางเรียบร้อย
<laughs> มาตาม GPS เหรียญงานแล้วครับพี่น้องนอกจากเขาสิ เคยพออุปสรรคต่างๆยอกอหย่างก็ทางลาดยางทางคอนกรีตทางหินเฮียตอนนี้เขามาพอทางไปนานะครับผม ไปใส่เขียวเอ้ยกลับมาก่อนเขียว
เขียวก็คือไปน้ำปลานี่มาแล้ว
<laughs> ตาย GPS เหรียญงานกู ตอนนี้ห้องก็เดินทางมาหอดแล้วนะครับผมหลังจากที่บุกป่าฟ้าให้นาทงนามานะครับ นี่ คาดว่าน่าจะเป็นงาน คล้ายๆกับว่า ของปูตาสารปูตาอย่างแบบนี้นะครับผมเหมือนเพิ่นแก้บนไว้แล้วเพิ่น ประสบผลสำเร็จก็เลยได้รถแห่เฮามาเล่นอันนี้เป็นรถทีมไทยดำเฮานะครับผมสยามไลฟ์โชว์นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง บรรยากาศที่หมู่คนกำลังเตรียมของทั้งรถแห่ทั้งเจ้าภาพนะครับผมไปกันเลยไป นี่พี่น้องฮอดแล้วครับผม นึกว่าแต่ GPS พาหลงนะครับ เป็นงานปูตานะครับผม
บ่เทียนนั้นบ่ได้เกี่ยวเทียนนั้นได้แล้ว
อ๋อ ว่าแต่มาผิดเนาะพ่อตกใจเบิด
เห็นบุกป้ามากคือเนี่ย
<laughs> กินยากเลยครับ นักดนตรีนั่งบ่ติดดากเลย
เขาทั้งพี่ขาสายไฟนะพี่
อ๋อ
มาบ่ได้ขาสายไฟ
สายไฟตำรวจ
สายไฟตำเครื่องรถเจ้านี่ไม่พอ
อันนี้เพิ่นมาแก้บนบ่ครับ
ครับ
แก้บนนะครับผมงานแก้บนนะครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศอีกเที่ยตุลานะครับผมตอน เริ่มแสดงสดนะครับผม ระบบไฮดรอลิกนะครับผม พอเพิ่นเปิดเครื่องปุ๊บมันก็สิสูดออกมาได้พี่น้อง ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่ครับ ระบบไฮดรอลิกนะครับผม หลายคนก็อาจสิเห็นแล้วในคลิปของน้องป๊อปนะครับผมหนึ่งฤทัย Official แม่นบ่วะ หนึ่งฤทัย Channel โอ้ มันสิติดเลี้ยงเนี่ย <laughs> อีกหน่อยมันก็สิยื่นออกมาได้พี่น้อง อันนี้เป็นงานดอนปูตาเพิ่นนะผม เป็นงาน แก้บนหรืออหย่างจักอย่างนะครับผมเฮาเว้าแฮงบ่ได้คนสิได้ยินนะครับ <laughs> พี่ต้นสวัสดีครับ นี่ อันนี้ก็อีกช่องหนึงนะครับผม TTB Live Show วันนี้มาคนเดียวนะครับ มาคนเดียวฉายเดียวเลยแมันบ่ครับ
มีอะไรออกจากบ้านวะสิ
ได้ มาผู้เดียวเตะ
มาคนเดียวครับ
โอ้แน่นอนเนี่ยเลย
อีกคนหนึ่งแวะรีสอร์ทอยู่
โอ้ยรีสอร์ทอีกแล้ว คลิปนี้เราจะไม่เอาออกอากาศวะจ้า นี่ครับ ตอนนี้เขากำลังเตรียมอุปกรณ์ถ่ายทำของเขานะครับผม มีอย่างแน่เนี่ย โอ้ หลายอย่างอยู่เลยพี่น้อง อันนี้กี่เป็นกล้องนะครับผม อันนั้นกี่เป็นขาตั้งเนี่ย โซเฟอร์ผมได้เนี่ย บรรยากาศนะครับผม เรียวๆ ไม่มีดนตรีนะครับ เว้าสดๆเลยนะครับผม หลายคนก็สีสงสัยหมอนี่เป็นไผนะครับผม อันนี้ก็นักร้องไม่เหรอครับผม มาอยู่ได้ ประมาณ30งานแล้วมั้งเนาะ แม่นว่าฮอดไป
ผมมารู้คือกัน
ฟุกนิรุตนะผม
สิประมาณ
ขวัญใจสาวๆ
สนใจกันเลย
<laughs>
บ่แม่น
ขวัญใจแม่ยก
สนใจแม่นอยู่ แล้วผมสิพาไปเบิ่งช้างผมมักช้าง
เป็นอย่างคือมักสั่ง
ผมบ่ฮู้ผมเหมือน
โอ้ฟุกนิรุตนี่สาวๆนี่ หา อยากหู้เฟซหลายอยู่เด้อ เฟซบุ๊กนี่ซื้อว่างเลย
ฟุกนิรุตลำนวนครับ
ภาษาไทยเนาะ
ภาษาไทยครับ
โอ้ฟุกนิรุตลำนวน
ฝากเข้าไปกด ติดตามแล้วก็แอดไปครับ
ยัดไปนี่รับสุคนบ่
รับครับ
โอ้พุ่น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 กลางปีกแล้วเยี่ยวเขียวฮะ
มาเบิ่ง
ดีใจวะดีใจวะตบมือนี้ เออนั่นแหละ งงเลย
บอกเฮ็ดหยังกัน
งงเลย
เอา
<laughs> ไปแล้วนะผมตะกล้องเขา
คิดว่า
แล้วงานแล้วบัดนี้พี่น้องบัดนี้เขาก็สิเดินทางกลับได้ครับบัดนี้หลังจากที่เล่นเสร็จแล้ว3ชั่วโมงนะครับผมเพิ่นมีแห่ต่อยำแลงอีกเป็นจอดเล่นต่อยำแลงเจ้าภาพว่าม่วนแห้งจนว่าจ้างต่อยำแลงแต่ว่าผมก็สิมีธุระไปต่อนะครับผมผู้ใดอยากม่วนอยากหยังก็สนุกยำแลงกันต่อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเป็นบรรยากาศเลี้ยวๆนะครับผมถ้าอยากเบิ่งคลิปเด็ดเด็ดแน่นอนมื้อนี้เจ้าของแบรนด์ดังของดาว TikTok นะครับผม พี่ฝนเนาะกับพี่วิว อยากเห็นเพิ่นเต้น สเต็ปนี่สุดยอดคนกนาฮักนะผมที่ช่องสยามไลฟ์โชว์นะครับผมแล้วก็ ช่อง TTB Live Show รถแห่เอกชัยมิวสิกนะครับผม มืออื่นนี่ละได้เบิ้งแท้แน่นอนครับผมพี่น้อง จะนำเป็นไงมาเนี่ย
เมื่อย
เหนื่อยบ่
เมื่อยเบิ่งตั้งหนาเคยเวียงเหลียง
ขอลาพี่น้องไปก่อนกันแล้วกันสำนีนะครับผม
ครับ